สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวหั่นขนมจีน <laughs> จ้าพี่น้องสาวญ้อสิชวนมากิน ขนมจีนน้ำยาป่าจ้ะแต่กะบ่มีลูกชิ้นดอกจ้ะ <laughs> แต่ว่ามีแต่ต่อนปลาปลาหลายอยู่จ้ะ <laughs> นี่จ้ะพี่น้องแล้วก็มีไข่ฟองนึง เป็นแต่แซ่บอยู่พี่น้อง หิวข้าวขนาดจ้ะ <laughs> สิเมิดอยู่บุเหลียวเบิ่งคือหลายแต่ว่าหิวข้าวจ้ะ <laughs> จ้าพี่น้องก่อนสาวญ้อสิกินขนมจีนสาวญ้อก็ขอบคุณเด้อพี่น้องทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่พี่น้องเข้ามารับชมช่องสาวญ้อนะจ๊ะสาวญ้อก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนคือกันจ้าขอบคุณหลายๆจ้า ได้อ่านคอมเมนต์และชื่นใจขนาดเลยจ้าพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า จ้าพี่น้องมากินนำสาวญ้อเนาะจ้ะแล้วก็มีผักจ้ะพี่น้องมีแดดดี้แล้วก็ผักสะระแหน่น้อยนึงแล้วก็ตั้งฉ่าย หลายมื้อเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> กินบ่หมดจักเที่ย มาจ้ะพี่น้องมากินนำสาวญ้อ ลุยแล้วจ้ะความหิว <laughs> แต่สิมื้ออยู่บุพี่น้องหลายขนาดจะเบิ่งไหม <laughs> พี่น้องหลายดีเดี๋ยวนี้ <laughs> สาวญ้อสิกินมื้ออยู่บ่ เบิ่งเบิ่ง บ่มีลูกชิ้นใส่กระแซ่บคือเก่าจะสาวญ้อ มากินนมเส้น มากินนมเส้นมากินก๋วยเตี๋ยว มาจ้ะพี่น้องเบิ่ง ฮ้อน <laughs> เลดี้จ้ะพี่น้องลูกพอดีคำเลย สาวญ้อมีหยังใส่ก็ใส่ไปจ้ะพี่น้องแซ่บคือเก่า <laughs> ปรุงให้ถูกปากแล้วก็แซ่บคือเก่า ปลาสองชิ้นจ้ะพี่น้องปลาทะเล สาวญ้อก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นน้ำยาป่า ผัก กินง่ายอยู่ง่ายสาวญ้อ ไม่ต้องเรื่องมากกับชีวิตอะไร <laughs> กินข้าวอิ่มนอนหลับก็พอแล้วพี่น้องร่างกายแข็งแรงมีงานทำ มีครอบครัวที่ดี มีสิ่งรอบข้างที่ดีก็ดีที่สุดแล้วจ้ะ สำหรับสาวญ้อ เนื้อปลาพี่น้อง ใส่แต่เนื้อปลาก็แซ่บพี่น้อง บ่มีลูกชิ้นค่ะ จีกอันนี้ สาวญ้อแยกพี่น้อง บ่อยากเอาผักไปมาถืกกับขนมจีน แยก มีผักหยังก็กินเถอะเนาะ แต่กี้ก็บ่มักพี่น้อง อันนี้มันเป็นกระขึ้นฉ่ายจ้ะ กลิ่นมันแฮง พอกินไปกินมา อันนี้ลิ้นแล้วพี่น้องก็เลย ปกติ อันนี้คือกันเด้ กินใหม่ๆ นี่สายลิ้นขนาด มากเลยดีนะจ๊ะ พอกินไปกินมาก็ธรรมดาจ้ะพี่น้อง มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองพี่น้อง <coughs> มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองพี่น้อง มีหยังกินก็ ที่เขาเจ้ากินก็กินไป เฮาไม่ได้โตอยู่นี่ แต่เฮาก็เรียนรู้ที่จะกิน เรียนรู้ที่จะอยู่ มันก็อยู่ได้พี่น้อง ขนาดมาใหม่ๆ หมากแตงสาวญ้อยังว่ากิ่วเลยพี่น้อง กาบมันหนาจ้ะ กิ่วหมากแตง บัดคุมื้อนี้ปกติจ้ะ ลิ้นเฮาชินแล้วนะพี่น้อง พี่น้อง เหลียวเบิ่งหลายๆ ไปตักไปตักมาก็สิหมดอยู่เด้ <laughs> ผักก็จะเกลี้ยงแล้วพี่น้อง เกือบ 2 อาทิตย์ละ <laughs> แซ่บจ้ะพี่น้อง สิหมดแล้วจ้ะ แปลกจ้ะเนาะ ไข่ไว้กินทีหลัง กินก๋วยเตี๋ยวกันพี่น้อง กินเส้นกับผักก่อน ลูกชิ้นไว้ทีหลัง <laughs> ความจริงแล้วมันแซ่บนะ มันลูกชิ้นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ว่าเจ้าเนาะกินทีหลังลูกชิ้น สาวน้อยยังได้หม้อน้อยนึงบ่ได้พี่น้อง นี่น้ำยา ไว้กินคาบหน้าจ้ะ ปลาซ้ำหมูสองตอนพี่น้อง พอตำแล้วเนื้อมันขึ้นนะพี่น้อง มันฟูนะจ๊ะ ได้หลาย พี่น้อง สาวน้อยกินขนาดเลย เมื่อเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งแม่ อุ้ย กินเก่งแท้ <laughs> กินอาหารถึกปาก ตัวน้อยๆกินเก่งจ้ะพี่น้อง ไข่มะตูม พี่น้องไข่มะตูมจ้ะ ลางเที่ยก็เป็น ลางเที่ยก็บ่เป็น สาวญ้อต้มก็ได้ บางมื้อต้มก็แข็งโพดจ้ะ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง กินน้ำกันจ้ะ น้ำผลไม้ น้ำผลไม้รวม อิ่มยังไงจ้ะพี่น้อง แซ่บขนาด <laughs> หมดเลย <laughs> โอ้ย ท้องป่องเลยจ้ะ <laughs> จ้า พี่น้อง สาวญ้อก็ขอบคุณหลายๆเด้อ พี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจนั่งเบิ่งสาวญ้อกินขนมจีน <laughs> จ้า คลิปนี้สาวญ้อไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้ายังทักทายกันใหม่จ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย